สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้อากาศเย็นเย็นนะคะ แม่ดอลล่าเพิ่งรดน้ำต้นไม้เสร็จค่ะ ตอนนี้ก็8โมงกว่าๆนะคะ ต้นไม้ของแม่ดอลล่าก็ได้รับแสงนะคะ เห็นไหมคะ ได้รับแสงอย่างเต็มที่ในช่วงเช้าๆนะ หลังจากที่เขาได้กินน้ำอิ่มๆนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ยิ่งเจ้าถุงเงินถุงทองเนี่ย แบบเด้งมากเลยนะคะ เด้งจริงๆค่ะ แล้วใบใหม่ ใบถุงทองใบใหม่เนี่ย วันนี้ ตอนนี้ก็คือ8โมงนะคะ 8โมงกว่าๆ คลี่ใบเกือบเต็มใบแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะจุดนี้อะค่ะที่แม่ดอลล่า เนี่ย ลูบไปมันก็เหมือนนูนๆขึ้นนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นลวดลายธรรมชาติของเขานะคะ ใบนี้กัดสีได้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆดูสิ สีทองสวยมากแล้วก็ใบใหญ่ ถุงใหญ่ด้วยค่ะเนี่ยพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้แม่ดอลล่าคิดว่าเขาน่าจะคลี่ได้แบบกลางใบได้เต็มเลยนะคะ กลางใบได้เต็มเลย พอเขาได้รับแสงแดดเขาก็เริ่มปรุงอาหารนะคะ เกิดการสังเคราะห์แสงเพื่อที่จะปรุงอาหาร เอามาเลี้ยง ต้นของเขานะคะ อย่างเช่น นั่นค่ะ ใบ บอนดำแบล็กเมจิก วันนี้พอเขาได้แดดเห็นไหมคะเพื่อนๆ เขาก็เริ่มกัดสีแล้วค่ะเห็นไหม เนี่ย กัดสีเลย ยิ่งได้แดดสีเขายิ่งเข้มยิ่งสวยนะคะ ต้นไม้ของแม่ดอลล่าเนี่ย แข็งแรงนะคะ ท้าแดดท้าฝนท้าลมค่ะ อยู่ได้ในสภาวะแวดล้อมที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะ เขาจะไม่อ่อนแอ เพราะแม่ดอลล่าเนี่ยจะเลี้ยง ให้เขาได้รับสภาวะแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ประคบประหงมนะคะ อย่างเจ้าถุงเงินถุงทองเนี่ย ชอบน้ำชอบแดดก็จัดเลยค่ะ เขาก็โตนะคะ สังเกตได้จากเนี่ย การเติบโตของถุงเงินถุงทองสังเกตได้จากขนาดของใบนะคะ ยิ่งใบเขาใหญ่ ใบเขาสวยนั่นคือเขาเติบโตสมบูรณ์เต็มที่นะคะ ก็เหมือนกับบอนดำเหมือนกันค่ะนะคะเพื่อนๆ ไม้มงคลของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ วันอื่นก็ปลูกได้ค่ะ ปลูกวันไหน ปลูกวันอังคารหรือวันพฤหัส ปลูกที่ไหน ปลูกที่ตะวันออก ปลูกบริเวณไหนของบ้าน ปลูกบริเวณหน้าบ้านค่ะ เรียกทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทอง เข้าบ้านนะคะ เป็นไม้มงคล แล้วก็มีคุณทางด้าน ป้องกันคุณไสยนะคะ ก็โบราณโบราณเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ว่าตามกันมา การขยายพันธุ์ถุงเงินถุงทองก็ด้วย บางคนนะคะ เขาก็อย่างร้านต้นไม้นี่ก็คือ ตัดไหลแยกหน่อนะคะ แยกหน่อ แล้วก็ข้างในเนี่ย ข้างใต้เนี่ย จะมีหัวนะคะ มีหัวเหมือนเผือกนะคะ บางร้านเขาก็จะผ่าหัวแล้วก็ขยายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ แต่แม่ดอลล่าก็ เข่งใบนี้แม่ดอลล่าจะขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะคะ ก็รอลุ้นหน่อเขา ถ้าสมมติว่าเขาไม่ให้หน่อ ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละค่ะ จนเบื่อที่จะชมเขาก็ค่อยรื้อแล้วก็ รื้อเอาหัวเขานะคะ รื้อเอาหัวเขามาผ่าลองดูนะคะ แต่คงอีกนานค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาสวยมาก สวยเด้ง สวยจริงๆค่ะ สวย ใบแต่ละชุดเนี่ย มีความสวยงามที่แตกต่างกันนะคะ แต่ละใบลายใบจะไม่เหมือนกันนะคะ ใบนี้ยังเป็นถุงทองอยู่เลย นี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ใบเขายังเป็นถุงทองอยู่เลยค่ะ ส่วนใบนี้คือถุงเงินนะคะ ถุงเงิน ถุงเงินก็สังเกตได้จากนี่ค่ะ สีเขาจะไม่เป็นสีเหลืองนะคะ โอ้ย ตัวนี้ก็ยังเป็นสีเหลือง ออกเหลืองๆอยู่นะคะ อ่ะ ผสมกันแล้วกันใบนี้ ถุงเงินถุงทอง <laughs> นะคะ ก็คือใบเขาจะออกขาวนะคะ ก็คือถุงเงิน เนี่ย อันนี้ก็ถุงทองนะคะ เพราะใบเขาเนี่ยกัดสีเหลืองทองนะคะ เรียกรวมกันก็คือ ถุงเงิน ถุงทองนะคะ อันนี้ก็ถุงทองนะคะ ถุงทอง2ใบ ถุงเงิน1ใบ ใบใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังนะคะ ปังไม่ไหวแล้วจ้า นี่แหละค่ะ สังเกตไหมคะนี่ค่ะ การให้น้ำของแม่ดอลล่าเนี่ย จนเขาแบบซึมออกมานอกกระถางเลยนะคะ ให้จนล้นค่ะ แบบอะไรนะ แบบดีฟเหรอ ภาษาอะไร ภาษาทาง ทางเทคนิคการให้น้ำต้นไม้ <laughs> เขาก็ว่าอย่างนั้นนะคะ ออกเสียงผิดถูกไม่รู้ค่ะ นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือคลี่ใบแล้วนะคะ ต้นที่ไม่อนุบาล นี่ค่ะ ถุงเงินถุงทองที่ไม่อนุบาลต้นเลย ได้จากร้านต้นไม้แล้วก็เอาลงเข่งเลยค่ะ เข่งก็ oversize นะคะ รอดไหมรอดสิคะ แล้วเขาก็กำลังจะแข่งกันโตกับรุ่นพี่ของเขานะคะ ไม่ยอมกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ยอมกันเลย นี่ สวยงามมากๆเลยค่ะ นะคะ เนาะการปรุงดินนะคะสำคัญนะคะ การปลูกต้นไม้เนี่ยปรุงดินให้เหมาะสมกับต้นไม้ที่เราจะปลูกนะคะ ภาชนะที่ปลูก แล้วก็การให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เขาชอบ ถ้าไม้ต้นไหนชอบแดด คุณเอาไปไว้ร่ม เขาก็จะไม่โตนะคะ ไม่สวยนะคะ ถ้าไม้ต้นไหนไม่ชอบแดด คุณกลับเอาออกมากลางแดด เขาก็ต้องตายใช่ไหมคะ เพราะว่าสภาวะแวดล้อมไม่เหมาะสมกับเขานะคะก็เราก็สามารถที่จะค้นหาเรื่องราวต่างๆของต้นไม้เนี่ยผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ทาง Google Search อะไรเนี่ยค่ะ ก็มีการบอกไว้ หรือครูพักลักจำนะคะ ไปเห็นของใครเราก็ถามว่าเทคนิคการปลูกของเขาเนี่ยต้องทำยังไงถึงสวยได้ขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นนี่เป็นวิธีที่ลอกเลียนแบบเลยค่ะ ลอกเลียนแบบที่เขาทำแล้วได้ผลจริงๆนะคะ อย่างนั้นน่ะง่ายเลยค่ะ เราก็มาทำแล้วก็ปลูกต้นไม้ของเรา รับรองสวยค่ะเพื่อนๆ รับรองสวย เพราะว่าคนที่มีประสบการณ์จริงเนี่ยเขาบอกเรามาอย่างนั้นเนี่ย แสดงว่าการปลูกต้นไม้ของเขาเนี่ยได้ผล คือเขาคงลองผิดลองถูกมาหลายวิธีจนได้ผลสรุปที่เขาปลูกได้สวยแล้วเนี่ย เขาก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เราอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ การปลูกต้นไม้นะคะ ชอบดินร่วนนะคะ ถุงเงินถุงทอง ชอบดินร่วน การระบายน้ำที่ดี ถ้าระบายน้ำไม่ดี ต้นอาจจะเน่านะคะ อาจจะเฉาตายนะคะ แล้วต้นจะไม่โตมากจนผิดหูผิดตา ถ้าคุณเอาไว้ในที่ร่มนะคะ ถ้าเอามาไว้ในที่ได้รับแสงแดด 100% เนี่ย เขาจะโตสวยก้านแข็งแรงนะคะ ใบสวยกัดสีสวยนะคะ ก้านแข็งแรง นี่ค่ะ ก็วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตนี่แหละค่ะ ความสวยงามของถุงเงินถุงทอง ใบที่มาลุ้นลายใบของเขาว่าเขาเป็นลายอะไรสรุปแล้วก็แล้วแต่มโนของแต่ละคนนะคะว่า จะมองเป็นอะไร หรือบางคนก็โอ้ก็แค่ลายใบไม้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันค่ะ <laughs> มองอย่างนั้นก็ถูกต้องแล้วครับนะคะ เนาะนี่ไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ